นะคะ ถ้าพูดกันมีสติ มันคงไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้ ถามว่าเกิดแล้ว มันดีต่อใครไหมมันไม่เกิดผลดีกับใครเลย มีแต่ปัญหาใช่ไหม เนี่ยเป็นเพราะขาดสติทีเดียวเป็นอย่างนี้ มีอีกหลายอย่างที่พอขาดสติแล้วเกิดปัญหาตามมามากมาย นะคะ และสิ่งที่เป็นตัวปัญหาสำคัญที่ทำให้คนขาดสติเนี่ยนะ ก็คือถ้าเป็นพวกเราวัยรุ่น พอเวลามีความทุกข์มักจะวิ่งเข้าหา เหล้า ดื่มเหล้าคิดว่าจะช่วยได้แต่ปรากฏว่าพานทำให้เราเนี่ยเสียสติไป แล้วเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมาย นะคะ สัมปชัญญะคือการรู้ตัว นะคะ ถ้าเรารู้ตัว เราก็รอดพ้น จากพยานอันตรายเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำอะไรก็ตามเนี่ยถึงเวลาคับขัน อย่าตกใจกลัวจนขาดสติ พยายามตั้งสติให้ดี ค่อยๆคิด มันจะหาทางออกได้เอง ถ้าเรา ขาดสติ กลัวตกใจไม่รู้จะทำอะไรดียิ่งไปกันใหญ่เลยร้อนรน พานเสียงานอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคุมสติให้ได้ฝึกสติให้เป็น นะคะตามหลักพุทธศาสนาเขาบอกว่า คนที่นั่งสมาธิบ่อยๆจะช่วยให้เป็นคนที่คุมสติได้ดี จะนิ่ง และคิด หาทางออกได้ไม่ เป็นไปตามอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง ฝากพวกเราไว้ด้วย เยอะแยะมากมาย นะคะ ขาดสติแล้วทำอะไรบ้าๆไปได้มากมาย นะคะเช่น สงกรานต์ที่สีลมเป็นไง ก็เพราะเพราะอะไรคะขาดสติ รู้นะว่ามันไม่ดีหรอกแต่ช่วงนั้นมันขาดสติก็ทำไปโดยที่ขาดสติเห็นไหม หรือว่าสามีภรรยา ทะเลาะกัน นะคะ ขาดสติสามีคว้าอิโต้ฟันฉับไปภรรยาตาย ตัวเองก็ติดคุก มานึกได้ทีหลังก็นั่งคร่ำครวญร้องไห้ไม่มีประโยชน์นะคะ ข้อที่สอง ธรรมะคุ้มครองโลก ก็คือหิริโอตัปปะ ความละอายใจเกรงกลัวต่อบาปอันนี้ก็จะช่วยทำให้คนเนี่ยไม่ประพฤติชั่ว แต่คนเนี่ย รู้ก็ทั้งรู้อะแต่บางทีมันเผลอไป ทำชั่วเยอะแต่ถ้าคนที่มีหิริโอตตัปปะก็จะคอยเตือนตัวเอง บางทีอยากทำชั่วใครๆหลายคนเป็นทั้งนั้นแหละ บางทีก็อยากทำชั่วแต่ รู้จักเตือนตัวเอง รู้จักละอายใจบ้าง มันก็ จะป้องกันตัวเราได้ <coughs> นะคะ เช่น นะคะ มีนักศึกษาเราคนหนึ่งอะนะคะไปเที่ยวห้างโรบินสัน <coughs> เห็นของขายในห้าง ชั้นสอง มีของผู้หญิงเยอะแยะสวยงาม อยากได้คว้าลิปสติกเขาใส่กระเป๋ามาหนึ่งอัน <coughs> นะคะคิดว่าเขาไม่เห็นนะมันเล็กนิดเดียวใส่กระเป๋าไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ปรากฏว่าเขาจับได้ไอ้รปภนี่ก็เก่งซะเหลือเกิน นะคะ ก็จับได้ ก็อายไปถึง ทั่วมหาวิทยาลัยเลยทีนี้เพราะจับแล้วเขาก็ต้องประกาศว่าเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน นะคะ ก็ถูกตำรวจจับไป นะคะถึงแม้ว่ามันจะโทษที่ไม่ได้ร้ายแรงมากนักแต่มันก็ อายเขานะแต่ถ้าเรามีหิริโอตตัปปะ เราก็จะเตือนตัวเองว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ไปทำไม่เอาของเขา นะคะ เนี่ยเห็นแค่ว่าอยากสวยกับเขาบ้างสตังค์ไม่ค่อยจะมี เห็นลิปสติกสวยอยากเอาเสร็จแล้วมันก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเรามีธรรมะตัวนี้เราก็รอดพ้นไม่เป็นปัญหาอย่างนี้ นะคะ หรือ นักศึกษาชายบางคนไม่อ่านหนังสือเลยแต่ อยากสอบได้ ก็เลยคอยลอกข้อสอบเพื่อน ครูจับได้ อาจารย์จับได้ ก็ต้องรับโทษไป ติดจอ สมัยเนอะสมัยก่อนเรียกติดจอเดี๋ยวนี้ติด F นะสมัยก่อนที่เล่าถึงเนี่ยในสมัยหนึ่งเขา มีเกรดเป็นกขคงจ ติด F เนี่ย สมัยก่อนร้ายกว่านี้ ติดเขาให้ติดทุกวิชาเลย หมดอนาคตเลย ความจริงเนี่ยถ้าไม่ไปลอกเพื่อน ไม่ทุจริต ตัวเองก็คงจะสอบได้บ้างคงไม่ตกทั้งหมดหก หกเจ็ดวิชา แต่ปรากฏว่าเพราะเราไม่ละอายใจไปลอกเขา เลยตกทุกวิชา ก็เป็นอันว่าหมดอนาคตเพราะเป็นไปไม่ได้ ตกเทอมเดียวได้เกรดเป็นศูนย์เนี่ยทำยังไงก็ ไม่เกิด ทำยังไงมันก็ตีตื้นขึ้นมาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ ต้อง รีไทร์ไปแล้วก็ หมดอนาคตนะคะ เป็นเพราะความขาดความละอายใจ นะ อีกข้อหนึ่งหลักธรรมที่อยากเสนอแนะพวกเราก็คือว่า อิทธิบาทสี่ เรื่องของอิทธิบาทสี่เนี่ย มันเป็นธรรมะที่ทำให้คนที่ ยึดถือปฏิบัติเนี่ยประสบความสำเร็จมาตลอด นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับ ว่าเรา จะใช้หลักธรรมถึงข้อใด ถ้ามันง่ายๆใช้แค่ข้อหนึ่งข้อสองอาจจะสำเร็จ แต่ถ้ามันยากขึ้นมาหน่อยใช้ถึงข้อสามอาจจะสำเร็จ แต่ถ้าหากว่าเรื่องนั้นมันยากมาก เราอาจจะต้องถึงข้อสี่ ถึงจะสำเร็จ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งทุกคนมี อยากจะทำอะไรเนี่ยคือรักอยากจะทำนะคะ พอใจ อยากจะทำในสิ่งนั้น ก็ย่อม เป็นทุนที่ทำให้เราสำเร็จได้นะคะ ทีนี้ พวกเราเนี่ยเวลามาเรียนที่เนี่ยบางคน อาจจะไม่ได้วิชาเอกที่เราต้องการ มันไม่ใช่วิชาเอกที่เราต้องการ สอบ สมัครเข้ามาเรียนแล้ว พอเรียนได้สักพักหนึ่งเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่น่าจะใช่นะ อยากจะเปลี่ยนใหม่ เขาหมดเวลาเปลี่ยน ก็เลยต้องจำใจเรียน ไอ้ความจำใจเรียนเนี่ยแหละมันไม่ดีเลย ถ้าเราจำใจทำอะไรเนี่ย มันก็จะทำได้ไม่ดีแต่ถ้าเรารักมันที่จะทำให้มันสำเร็จเนี่ย มันจะทำได้ดี ทีนี้เอาเหอะถ้าไหนๆเขาก็ไม่ให้เราเปลี่ยนวิชาเอกละ ยังไงยังไงเราก็ต้องอยู่วิชาเอกเนี่ยแหละ ลองปรับตัวปรับใจสมัยว่า ลองทำใจว่ารักกับมันสิ เช่น เราจะต้องเรียนวิชา วิทยาศาสตร์ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยสมัครคณิตศาสตร์ไว้แล้วปรากฏมันเต็มเขาให้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์ เราอยากจะกลับไปอยู่คณิตศาสตร์ก็ไปไม่ได้แล้วไม่ให้เปลี่ยน เราก็ลองทำใจว่าเออวิทยาศาสตร์มันก็มีดีเหมือนกันนะ ลองมองหาจุดเด่นของมันสิมีอะไรไหม แล้วก็ทำใจยอมรับ ชอบมันซะหน่อย มัน ถ้าเราชอบ มันก็จะชอบเราตอบ ถ้าเราใส่ใจมัน มันก็จะตอบแทนเราดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนด้วยความตั้งใจเอาใจใส่มัน ผลออกมามันต้องดีสินะคะ แต่ถ้ามันยังไม่ดี เราก็ต้องใช้วิริยะ เพียรพยายามหน่อย นะนั่นก็คือว่า เออหัวเราไม่ค่อยจะดีจำอะไรไม่ค่อยเก่งเหมือนคนอื่นเขา เราก็เพียรกว่าคนอื่นเขาซะหน่อยหมั่นอ่านหมั่นค้นคว้า นะคะหมั่นเข้าเรียนสม่ำเสมอซะหน่อย ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่ได้ดี ต้องใช้จิตตะ นั่นคือไตร่ตรองดูซิว่า นะคะ มันยังไงอ่ะต้องพยายามมากขึ้น นะคะ และถ้า ยังไม่ดีเท่าที่ควรใช้วิมังสาได้ไหม นะคะเอามานั่งคิดวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ทำไมเราถึงทำคะแนนได้น้อยเช่นอาจารย์บอกว่ามิดเทอมคราวนี้เนี่ยไม่มีใครได้เต็มเลยสูงสุดมีแค่สามสิบเอ็ดคะแนนจาก ห้าสิบคะแนน อาจารย์เก็บคะแนนสิบคะแนนเอาห้าหารห้าหารคนที่ได้สูงสุดขณะนี้เท่าที่พบก็คือ หกคะแนน นะคะ ต่ำสุดหนึ่งคะแนนเงี้ย ก็ใส่ใจซะหน่อย ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราจึงได้คะแนนน้อย คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองเช่น เอออาจจะเป็นเพราะเราเนี่ย ขาดเรียนบ่อยมั้งตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยเพิ่งมาเรียนได้สามครั้ง เราก็คง ไม่ได้ฟังตอนที่อาจารย์เขาออกข้อสอบนั่นแหละ หรือคิดไตร่ตรองให้ดีว่า เป็นเพราะ เราอ่านข้อสอบแบบเร็วๆไม่อ่านให้ละเอียดอาจารย์เขาถามเนี่ยเขาไม่ได้ถามตรงๆเขาถามให้คิดวิเคราะห์ เราเลยทำไม่ได้หรือเปล่า เพราะนั้นเราก็ใช้วิธี วิมังสาไตร่ตรองใคร่ครวญ แล้วก็ลองใหม่ ปลายเทอมเหลืออีกยี่สิบคะแนน ปลายเทอมเนี่ยสอบอีกยี่สิบคะแนน เราก็ต้องคิดวิเคราะห์ว่าทำยังไงให้ได้คะแนนมากกว่านี้วิธีการจะไปลอกเพื่อนอาจารย์ก็สั่งแล้ว ว่าถ้าไปลอกเพื่อนเอาตอนนั้นเนี่ยดีไม่ดีจะพานตกเอาทุกวิชา เพราะฉะนั้นตัด ไปเลยเรื่องจะลอกเพื่อน แต่เราต้องมาแก้ปัญหาที่ตัวเราสมัยว่าเราจะทำยังไงดี ไตร่ตรองนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครูอยากยกตัวอย่างให้เห็นว่า สิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์เขาทดลองให้เราได้ มีสิ่งของใช้หลายอย่างในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ความพยายามใช้อิทธิบาทสี่มาแล้วทั้งนั้น เช่น กว่าเขาจะคิดเครื่องบินให้เราได้นั่งสบายๆอย่างทุกวันนี้ ก็มีคนแขนขาหักมาแล้ว ลองใส่ปีกใส่แขน เพื่อที่จะบินร่อนจากตึกชั้นสูงลงมา เพื่อทำเครื่องบิน นะคะ ใช้ไม่ได้ผลเขาก็ลองใหม่ทำใหม่ จนกระทั่งมีเครื่องบินสารพัดอย่างให้เรานั่งสบายสบายสมัยนี้ อยากจะไปไหนก็ได้ไป นะคะเว้นแต่อย่าไปแถวเมืองกาญ เมืองเพชรบุรีแถวนั้นก็แล้วกันนะ อาจจะไม่ได้กลับมานะคะ